เอาเรือเข้ามาวางดีไหม เร็วๆ
ได้ห่วงยางแล้ว สวัสดีค่ะ ว้าว เปิดแท็กเลย
เต้นกันอยู่ลงไปเต้น
ไม่ได้เล่นจักเทื่อแหละ
เดี๋ยวเรือลงไป
โจ เอาเรือลงก่อน
เรือจ้า เรือลงมา มอนเฮา
เอาลงทางใดบัดนี้
เปิดประตู
เปิดประตูก่อน
โอ้ มันลงทุนเอาซื้อเฮือมาผู้ใด
ว้าย ไปแล้วฉัน
บ้านสวนกลายเป็นสวนสนุก
เออ
ตรงนี้ได้บ่นี่
ปลาตายเบิดแน่นอน กระเทยโตนลงนี่ค่ะ
มามอน ไอ้ข้างในโยนลง
บ่ไปแล้วสวนน้ำบัดนี้
เอ้ย มีสวนน้ำอยู่ข้าง
ไปมาเสียเงินหยังล่ะลูก
โยนลงไป กระโดดลงไปมอน อาจารย์ครับ อ่ะ ลง ลงไปเลยแจกเลยไว้ ลง ลงไป เลยไว้ ลงไป
เอาลงตาม ลง ลง
ไป ลงไปเลยสิดึง ลง ลง
เอาห่วงนี่
เออ นั่น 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 ลงให้ดอก
เท้า
โอ้ย น้องจ้า
เดี๋ยวหัวหน้าจะลงนะนี่
อ้าย เรือลง แต่งเล็กน้อยอยู่ตรงกลางแบบ
เอาพายออกเลยแม่ โอ้ย มอนแบบไม่ใช่พายหนึ่งนี่เอามามีมา
โอ้ย
ไปจ่อยเลย ไปจ่อย ไปป้ามา ไป
พายไปไปใส่เลย
บ่ถามหัวหน้าแล้ว หัวหน้าบ่ได้สนแล้วบัดนี้ หัวหน้าโตลงก่อน ตั้งตู้ชีพตั้งห่วงยางบ่พ้น
เด็กๆ ก็จะสนุกแล้วค่ะ
ลงไป ไปมีลงน้ำแน่
เออ พายมาพี้ก่อน
เดี๋ยว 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 ลงมาเดี๋ยวค่ะ
พายเป็นยุทธได้เลยเนี่ย
รอด้วย
เออ เอามารอเจี๊ยบเจี๊ยบอีพี่ มาพี่ มาพี่ โอ้ย ไปมาพี่
ไปค่ะพี่นะ ไปค่ะพี่ ไปค่ะพี่
มาพี่ก่อน
ดูสิกูละ
อ๋อ มันมาใส่ชูชีพแล้วก็เล่นห่วงนี่
ได้นะ ได้ห่วงก็ได้นะ
ถ้าใส่ชูชีพ
เออ ก็จะใส่ห่วง อีบัวเตือนเนี่ย
เอา
ไปพี่คนก็สีแดงอันเนี้ย
มาพี่ พายมาพี่
โอเค
ไป ห่วงยาง
ว้าย ไปสูงเด็ดโดดได้ปะเฮ้ย เล็กขึ้นเทิงพี่แหละ
เอาโฮมพี่
เลิกบ้า
เออ มันสิเก่า
ถอดนี่ไม่ได้ลงนั่น
เฮ้ย
ฮะ
พายมาพี่
ออกแม่
เอาอยู่ฝั่งนั้นเบิด คอยขึ้นฝั่งนี้ มันจะขึ้นได้บ่ มันจะไปขึ้นอยู่บันได พายมาพี่
เอ๊ะ ไว้โพด ไว้โพด
บักจ้อย พายข้างเดียวกันกับอ้าย
มา มาแข่งกันมา
พายข้างเดียวกับอ้าย อ้าว มันไปคัดกันไว้อยู่
เถียงกันเลย
พายกลับมาได้ พายกลับมาลูก
ปลาตายแน่สู
พายคัดกันคนละข้าง คัดคนละข้าง โอ้ย มันสิโง่อีกแล้วนะ บักจ้อยนะพาย มอนพายข้างบักคำนี่ โอ้ย พายมาโคตร
เฮ้ย เฮ้ยหน้า อย่าไป เฮ้ย พาย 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 เดี๋ยวแม่มอน ขอใจ
หลายคนก็บ่สนเนาะ
ไปลงมานั่งกลางที่ แต่เราไปนั่งอยู่หัวเรือ นั่งหัวมันทันมา เออ พายตรงละพาย มันสิจมอยู่ พายเสาค่ะ พายไว้ พอไทยเดี๋ยวพายลง มันน่ากลัวแล้วมันไป
มาแล้วจ้า
มันน่ากลัว มันพายบ่ไหวแล้วมันไปข้างเพิ่นผู้เดียว ไปข้างนั้นนะ
ข้างในยังปั๊มมันนวลอย่าง อีชกกันแหละ
ไอ้ไปทางนี้ก็ต้องไป เอามึงไปทางนั้น เอาเรือ
งัดออกมาแล้ว งัด
โอ้ย ไปได้แล้ว เขาลงกำลังท่วมนะ
ถ้ากันกระโดดลงเลยนะ กระโดด ไป โอ้ย พายผู้เดียว พายผู้ไปผู้น้อง
เจ้าพายบ่เป็น แม่พี่ก็สิพายนี่
พาย เราต้องขึ้น มันต้องขึ้นลงไปเล่นเพิ่น
เออ จะนั่ง
เย็นสบาย เย็นสบายชาวนา
เจ้าก็งัดไปพายนั่นสิล่ะ
มันพายผู้เดียวมันก็เว้ซ้ายเว้ขวา
บ่เว้ เจ้าพายเป็นน่ะ
เอามาขึ้น มาขึ้น มาขึ้น
มันขึ้นบ่ได้
เอาก็ขึ้นแล้วบันไดละ
ว้าย เอาสุดขีดไปแม่
ว้าย
เจ้าก็ดึงหัวน่ะมา หัวกันไดจะขึ้น ดึงชนพุ่น
เอามาเจ้านั่งหน้า
แต่คนนั่งหน้าบ่
ว้าย เอาเว้ข้างเดียวมันจะพอพายจะได้ปลาปลา พายไปทางไหนเดียวดิ
เป็นไม่จ๋าไปนะ
ไปนะ
ห่วงห่วง
พายห่างนานเลย พายไป หาชื่อบทโทษ พายไป จะพายห่างนี่ พายไปหนา
ผู้เล่นบักนอนจกกัน ขึ้นก้อนจ้า ไม่ไหวแล้วเย็นเย็นเย็น
น้ำเย็น
น้ำเย็นเย็นแล้ว
มันเลิกแล้วมันเย็นดิ มันเมื่อยดิ
ไปหาข้าวไปยังไงมาไม่ทัน
ไปวนไปวน มันจะเข้าตารางเฮือน
ได้ให้มันทันทามห่วงนะ
ไปพายออกคุณ พายออก
เดี๋ยวเฮ้ยขึ้นกัน
โอ้ย
ลอยไปลอยมาซิลิโคนกูเหี่ยดีนะมันผู
แล้วก็นั่งรถดีๆได้
เขาจะโผล่
มันก็น่ากลัวอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย พายไป
เขานั่งอยู่หัวมันเลยเนาะ
เจ้าอย่ายับมา
อ้าวเฮ้ยยังจะเป็นนะ เจ๊เจี๊ยบ
เราไปนั่งอยู่หัวมันเนาะ
ไปมาเดี๋ยวแม่
เอา
ขาวมันมีชูชีพนะฮะ
ระวังเรือชนเด้อ
แม่นี่แม่
น้ำเย็นเย็นน้ำ
แม่บ่
ถ้าสิเล่นตอนค่ำก็จะมันหนาว
ลงไปเปียกนี่หนาว
ลงมายายบุญกระโดดลงมาบุญ
มันจมบ่
เอาแล้วมันเลย
พักไหม
แทงนั่นเด้อ
พายเฮืออ่างล่างอ่างล่างผู้เดียว ฮันจีข้ามจังมาเล่นพยายามมันหนาวพี่น้อง พอเล่นช่วงบ่ายเนี่ยน้ำมันเย็นอยู่แล้วนะ น้ำมันใสๆ เด้
ในบ่อน
น้ำคล้ายๆ คือน้ำอยู่วังเวียงเนาะ มันใสแบบคล้ายๆ คือน้ำหินปูน น้ำอันนี้นะ ว้าย
ไปขึ้นเรือ
ไม่ไหวแค่ทีเดียว ไม่ไหวไปได้
ชน ชน หยุดก่อน หัวไททานิกพุ่งมา
ไปเจ้ามันไปสิลงเลยนี่
มาขึ้นต่อ
ขึ้นมาเด้อ
ขึ้นอยู่ทั้งบันไดพุ้น มันสิปีน <laughs>
อย่าขึ้นยอกคนดี
ไม่อยู่ขึ้นแม่
เออ ขึ้นอยู่บันไดพุ้นล่ะ
ไปทางนี้น้ำมัน
อ่ะ พาย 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 จะนั่งเรือ พายข้างหน้า พายแต่ข้างเดียวก็ไปข้างเดียวอีกแล้ว
พายข้างนั้นเอาพายอยู่
งัดไปพู้นเลย โอ้ย อหย่างเล็กเจ๊ง เอาไว้เว้เขาพุ่น เว้เขาห่มพุ่น ตายแล้ว พายเฮือก พายสองข้าง มันก็วนไปวนมาอยู่นี่แหละ
เอาไปขึ้นมานั่งพี่ ไปนั่งข้างมาพี่
สอนให้ว่ายเรือ เออ พายเรือ
นั่งข้างมาพี่
มาว่ายข้างครับพี่มัน
อุ้ย
โอ้ย หนาวพี่น้อง ขนาดว่าเล่นตอนบ่ายยังหนาวด้วยนี่ ถ้าเล่นตอนค่ำจักสิส่ำใด พายเรือนะจ๊ะ ไปข้างหน้าพู้นดันเนาะ
น้ำเงี่ยงไปเงี่ยงมาอยู่
มึงพายข้างพี่ว่า
ท่านผู้ชม อ๋อ พุ่นไปทางหน้าพุ่น พุ่นก็ไปพุ่นอีกแล้ว
อ๋อ พอ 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 เฮ้ย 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 มันเงี่ยง
เงี่ยงก็จะเอียงไปน้ำมันตีแหละ มันก็เอียงไปแล้วว่า
มันไหลเข้าลงน้ำ
เลย สอนพายเรือนะจ๊ะ โหดโพ ไป ไป พายไปพุ้น พายไปออกกลางเร็วๆ
ไป พี่ขึ้นอันกันเฮ้ย มันจังดัง
พายไป
ไปข้างนี้คนหนึ่งเลย
<laughs>
เอา
สนุกสนานกันใหญ่พี่น้อง สระน้ำก็กลายเป็นสวนสนุกไปแล้ว มันหนีบมือเด้อทำ เออ เว้ย พูดแล้ว อวยไป เออ เออ อ่ะ พายไวๆ บัดนี้พายไว ไปหน้าตรงไป ถ้าสิพายข้างเดียวกัน มันก็เข้ามาฝั่งนี่ละวะ
ไป เอาเลย ฟังเลย เออ ยุ่งออก ไปเลย เอาเนี่ย ไปก็ยุ่ง
ซื้อเรือมาลำใหม่ ซื้อเรือมาใหม่ มาให้เด็กหัดพายเรือ
น่าสิจบนี่ก็มีแต่เอาน้ำมา
สนุกสนานพี่น้องจ๋า จอดเรือ จอด จอด
จอด เข้าทาง จอด มันบอกทางเรือเที่ยวท่า เออ เรือเที่ยวท่า
เป็นจะได้ทำม่วนเยอะ เป็นจะได พายเรือครั้งแรก ยังอันเวหน้าเวหลังอยู่ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาเฮานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า เนาะ ตอนแรกว่าสิเล่นช่วงค่ำๆ แต่ว่าย่านมันหนาว เพราะว่าอันนี้ก็ค่อนข้างลมแฮงอยู่ ก็เลยเล่นช่วงแดดๆ แหละ สิบ่ได้หนาวเนาะ ขึ้นไปก็สิได้พิงแดดท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศเย็นลมหนาวพี่น้อง
หนาว
ไปแล้วพี่น้อง
สบาย
สบายดี เอาพายไปพุ่น พายไปข้างหน้าพุ่น
โอ้ย น้ำ น้ำเข้า น้ำเข้า เขาฟังออกใหม่ๆ
เอาเชือกผูกไว้
ยืดกู โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เร็วๆ ลงมามอน ไม้พายลงมา เอาไม้พายปาไว้แล้วจังลงมา
เอ้ย
โอ้โห ลงมามอน
เดี๋ยว
เอามา